สวัสดีค่ะ สวัสดีจากซูริกค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน นะคะ โอ้ย ทุกคนมะเขือเทศดิฉัน พอช่วงอากาศดีๆแบบนี้นะคะ มันก็อากาศมันจะแห้งเนาะ เราก็ต้องให้น้ำผักนะ วันนี้นะคะจะบอกว่าผัวดิฉัน มันมีต้น ไอ้นี่ ผักชีกำลังเป็นเม็ดนะคะทุกคนกำลังเป็นเม็ด เราก็จะปล่อยให้มันแห้งใช่ไหม อันผัวดิฉันนะคะ มันไม่รู้มันคิดว่าเป็นหญ้านะคะ มันก็ถอดออกนะคะ ทิ้งเลย โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย เดี๋ยวฉันต้องไปแกะเอาไอ้นี่มันก่อน เก็บเอาเมล็ดมันไว้ไปทำไอ้นี่แล้วกันตำเป็นสามเกลอนะคะ ทุกคน ป๊าดผัวกูแม่สู นี่นะคะอันนี้คือต้นกระเทียมยักษ์นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาต้นแห้งๆนะ เดี๋ยวเราจะ มาถอดให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าหัวเขาใหญ่ขนาดไหนเนาะแล้วก็อันนี้เป็นผักชีที่เราหว่านไว้นะคะ ทุกคน ผักกำลังงามเลยค่ะ โอ้ยปีนี้ยังไม่ทันได้แบบว่ามีเวลาเก็บไอ้ระเบียงหลังบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวรอวันอาทิตย์ก่อนเนาะเดี๋ยวไปซื้อผักมาก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะสร้างความคึกครื้นให้ตัวเองนะคะ แล้วก็แบบเก็บทำความสะอาดหลังบ้านนะคะ โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บเมล็ดอันผักชีก่อนนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ